สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้หัวข้อเรื่อง กลัวที่จะอยู่ปฐมกาลบทที่ 19 ข้อ 30 ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราเรื่องความกลัวนี้ที่เราจะรู้ว่าเราควรจะจัดการกับมันอย่างไร เราจะอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เรากลับมาที่ปฐมกาลนะครับ เรามาดู บทที่ 19 ข้อ 30 ด้วยกันครับ พระคัมภีร์บอกว่าโลทก็ขึ้นไปจากเมืองโสอา และไปอาศัยอยู่บนเนินเขากับบุตรหญิงสองคน เพราะเขากลัวที่จะอยู่ในเมืองโสอา เขาจึงเข้าไปอยู่ในถ้ำกับบุตรหญิงสองคนของเขาครับ วันนี้พระวจนะพระเจ้ามาถึงคุณนะครับ ถ้าเรากลัวที่จะอยู่ในเมืองนั้นเราควรจะทำยังไงดีครับ ถ้าตอนแรกเรากลัวที่จะอยู่ในเมืองโซโดมเราก็ควรจะออกมาจากเมืองนะครับ ถ้าเรากลัวที่จะอยู่ในเมือง โกโมราโซโดมกับโกโมราออกจากเมืองนั้นนะครับ ไปหาที่อื่นที่ดีกว่า และถ้าวันนี้โลทกลัวที่จะอยู่ในเมืองโซอาครับ เราจำได้ไหมครับโซอาเป็นเมืองเล็กๆที่โลทบอกว่าเดี๋ยวจะหนีไปไม่ถึงที่ภูเขา ขอไปที่เมืองนั้นละกันนะครับและทูตสวรรค์ก็อนุญาตให้ไป ถ้าเรากลัวที่อยู่ในเมืองนั้นอาจจะเข้าไปแล้วท่าทีไม่ดีมั้งครับหรือยังไง แต่ว่าถ้าพระเจ้าอนุญาตไม่ทำลายเมืองนั้น ผมว่าเราน่าจะยังอยู่ที่นั่นกันนะ เอาละครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนเมื่อกลัวที่จะอยู่ในเมืองโซอาครับ คุณมีช้อยให้โลดไหมครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้ามีที่ที่ดีที่จะให้เราอยู่ถ้าเรากลัวที่จะอยู่ในเมืองนั้นกลัวที่จะอยู่ในที่ที่เราอยู่ และโดยที่สภาพแวดล้อมไม่ดีวันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะออกจากที่นั่นครับ ออกจากบ้านออกจากเมืองออกจากดินแดนที่เป็นของเรา ที่เราจะเข้าไปอยู่ในดินแดนที่พระเจ้าจะจัดเตรียมให้เราครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับอย่าเป็นอย่างโลทครับกลัวที่จะอยู่ในเมืองโสอาครับเลยไปอยู่ในถ้ำ นะครับแล้วก็บอกใบ้ให้ครับไปอยู่ในถ้ำกับลูกสาวสองคน ภรรยาตายไปแล้วด้วยนะครับ และอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ในที่สุดก็เกิดคนโมอับกับคนอัมโมนและคนโมอับกับคนอัมโมนก็มาเป็นปัญหาของคนอิสราเอลต่อไป วันนี้ขอพระเจ้าช่วยแล้วครับที่เราจะหาคำตอบให้ได้ว่าเมื่อเรากลัวอะไรบางอย่างให้เราเข้าหาพระเจ้าครับ เมื่อเราไม่มีที่จะอยู่ครับ ขอพระเจ้าเปิด ความคิดของเราให้เราเห็นหรือเราไปตามที่ที่พระเจ้าบอกให้เราไปครับ บางทีอยู่บน เขาเนินเขาก็ดีกว่าไปอยู่ในถ้ำนะครับ อยู่ในเมืองโซอาก็ดีกว่าอยู่ในเมืองโซโดมกับกอโมราครับ หรือว่าจะไปอยู่กับอับรามในที่ที่เขาแยกไปแล้ว กลับไปอยู่ที่นั่นดีกว่าไหมครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์เปิดความคิดเรา ให้เรารู้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสที่พระเจ้านำเรา พระเจ้าข้าให้เราอยู่ในเมืองที่ดี อยู่ในที่ที่มีคนของพระองค์ ให้เราเลือกเข้าหาพระเจ้า แม้ว่าเราอาจจะถูกปิดหนทางทุกอย่าง แต่ขอพระองค์เปิดทางให้กับเรา ขอพระเจ้าให้เราเห็นที่สถานที่เมืองที่อยู่ที่พระเจ้าจะนำเราไป เราจะอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัย ขอพระเจ้าดูแลทุกๆคนที่เรารักด้วยให้เขาอยู่ในเมืองที่ดี อยู่ในที่ที่พระเจ้าจัดเตรียม และเพื่อเราทั้งหลายจะได้ชื่นชมยินดี และขอบคุณพระองค์ด้วยกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ